ชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับภาพยนตร์ประจำปี 2556 ด้วยนะคะ ซึ่งได้สูญเสียภรรยาคุณสุมนภักดีวิจิตรซึ่งท่านก็เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับในวัย 72 ปี เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็จะมีพิธีรดน้ำศพในเย็นวันนี้นะคะ เวลา 4 โมงเย็นที่วัดมกุฏกษัตริยารามศาลา 10 แล้วก็จะมีพิธีสวดพระพิธรรมไปจนถึงวันที่ 22 เมษายนค่ะ
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับอาจารย์รัชนีศรีไพรวันค่ะท่านเป็นผู้ประพันธ์หนังสือแบบเรียนมานะมานีชูใจและก็ปิตินะคะซึ่งเสียชีวิตลงอย่างสงบค่ะเมื่อคืนนี้เวลา 21:38 น.ด้วยโรคเส้นเลือดอุดตันที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธสิริอายุ 82 ปีซึ่งไม่มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมศพนะคะเพราะอาจารย์รัชนีได้บริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสำหรับผลงานของอาจารย์รัชนีที่สร้างชื่อและเป็นที่จดจำก็คือแบบเรียนเรื่องมานะมานีปิติชูใจนะคะใครที่อยู่ในช่วงอายุวัย 30-40 ปีในปัจจุบันก็คงจะคุ้นเคยและเคยเรียนเรื่องนี้มาก่อนเมื่อครั้งเรียนระดับชั้นประถมศึกษาค่ะเพราะว่าเป็นแบบเรียนภาษาไทยที่ได้ใช้ในการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 และถูกยกเลิกไปในปีพุทธศักราช 2537 นะคะก่อนที่จะมีการนำมาปัดฝุ่นทำใหม่โดยนิตยสารอเดจัดพิมพ์ขึ้นอีกครั้งในแบบฉบับพ็อกเก็ตบุ๊กใช้ชื่อว่าทางช้างเผือกซึ่งอาจารย์รัชนีได้เขียนเรื่องเพิ่มเติมเล่าเรื่องชีวิตตอนโตของมณมานีปิติและชูใจแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะล่าสุดค่ะบทประพันธ์เรื่องนี้ยังได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครเวทีเรื่องมานีและชูใจทำการแสดงในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องราวของมณมานีปิติชูใจนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นแบบเรียนที่สร้างสรรค์ค่ะเน้นสอนเด็กให้เป็นคนดีแล้วก็ยังคงความเป็นอมตะจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้นะคะอาจารย์ยังได้รับรางวัลนราธิปประจำปีพุทธศักราช 2555 แล้วก็ท่านเป็นนักเขียนที่มีผลงานที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางจัดโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ค่ะเรียกว่าท่านก็อายุยืนนะคะท่านเสีย 82